สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มา นี่อันนี้นะคะ ทุกคนนี่ห่างจีนนะไปได้ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะคะ ไปได้ทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้งวันเลยนะคะ46 ฟัน4 46 ฟัน4นะทุกคนเดี๋ยวเน้นให้นะคะ ชอบสีไหนไปสีนั้นนะทุกคน ชอบสีไหนไปสีนั้นนะ อันเนี้ยไปได้ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะ 3 หุ้นนะคะ04นะคะ41นี่อาจจะเป็น47ก็ได้นะทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรนะ ไม่มี1575นะคะ ถ้าใครมีทุนก็กัน1575ไว้ก็ได้นะคะ แต่สำหรับในสูตรอะไม่มีเลข5เลยนะคะ ไม่มีเลข5เลยนี่นะคะชัด โอ้โห ระดับ HD เลยนะทุกคน ถ้าใครบอกว่ามองไม่ชัดนะ ผ่านได้เลย 1 2 4 นี่นะคะทุกคน มาวินกันเลยนะคะ วันนี้วิน 4 6 ใครชอบวินก็ไปวิน ใครไม่ชอบก็ผ่าน แค่นั้นเองนะคะทุกคน เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะ เด่นอีหยัง วันนี้เด่น2กับ5ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ถึงเที่ยงคืนเลยนะสำหรับ25นะ 21 25 28 51 54 58นะคะ วันนี้ ลาววันนี้ก็มี5นะ วันนี้ต้องมี5แน่ๆ บอกเลย ไม่ว่านอยหรือลาวต้องมี5นะทุกคน แต่ในสุด ไม่มี5 <laughs> แต่ลาวมี5ค่ะ นี่นะคะทุกคน ปกติ ไปได้ทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้งเย็นทั้งอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ไปได้ครบไปได้ครบไปได้หมดเลยนะคะสำหรับนิจีนห่างนะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิง ถ้าใครจะไปแค่4กับ6นะ 40 43 47 62 65 69 มี 62 ก็ต้องมี 29 แค่นั้นเองนะคะทุกคนประมาณนี้นะ ชอบตามไม่ชอบผ่าน รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ บอกไว้ก่อนนะคะ ถ้าว่างก็ลงคลิปให้ ถ้าไม่ว่างก็ไม่ได้ลงเด้อ